สวัสดีค่ะทุกคน คนจีนในไทยกำลังกินข้าวอยู่ดีๆ แทบสำลักเลย เมื่อสายตาได้เหลือบไปเห็นผงซักฟอกตราเปาบุ้นจิ้นเข้าให้ เขาบอกว่าวันนี้ผมเจอเปาชิงเทียนในร้านอาหารไทยด้วย แต่มีคำถามว่าทำไมเปาชิงเทียนในประเทศไทยถึงถูกเรียกว่าเปาบุ้นจิ้นกันนะ คือเท่าที่แอดนั่งอ่านคอมเมนต์มาเนี่ย เหมือนคนจีนส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเปาชิงเทียนกันนะคะ แต่มันก็จะมีบางเขตบางมณฑลที่จะเรียกกันว่าเปาบุ้นจิ้น และคุณเจ้าของโพสต์เขาก็เขียนต่อว่า ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานมากแล้ว ดังนั้นผมจึงมักหลีกเลี่ยงนักท่องเที่ยวไปเที่ยวยังสถานที่ตามตลาดเฉพาะทางเพื่อสำรวจประเทศไทย วันนี้ผมบังเอิญเจอผงซักฟอกตราเปาบุ้นจิ้นราคา 1 บาทและ 5 บาท โดยบังเอิญในร้านเล็กๆในกรุงเทพ ปรากฏว่าท่านเปาเคยโด่งดังเป็นดาราดังระดับประเทศไทยมาก่อน แถมยังได้ขึ้นปกสินค้าไลฟ์สไตล์ของประเทศไทยอีกด้วย นี่คือผลงานความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างประเทศไทยและประเทศของผม โอ้โห มาขนาดนั้นเลยเหรอคุณพี่ เป็นการบังเอิญเจอที่โดนใจคนจีนสุดๆ จะว่าไปผงซักฟอกราคาห่อละ 1 บาทและ 5 บาท มันมาตั้งแต่ยุคไหนกันละเนี่ย มีใครทันราคานี้กันบ้างไหมคะ อายุเท่าไหร่กันแล้วนะ อยากรู้จัง ส่วนเปาบุ้นจิ้นเวอร์ชันที่คุ้นหูคุ้นตาคนรุ่นแอดก็จะเป็นรุ่นนี้ เพราะว่าฉายใกล้ๆกับปีเกิดเลย แถมเวอร์ชันนี้จั่นเจาหล่อซะด้วย คู่ควรกับการจดจำสุดๆ ที่ไทยฉายวนไป 10,000 รอบ ไม่ฮอตจริงทำไม่ได้นะเนี่ย และความโด่งดังของเปาบุ้นจิ้นในประเทศไทยเนี่ยทำเอาคนจีนเขาตกใจกันมาหลายรอบแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นแอดเคยทำคลิปเกี่ยวกับโฆษณาไทยที่เอาเปาบุ้นจิ้นมาเล่นทำเอาคนจีนขำกลิ้งกันมารอบนึงแล้ว ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะ และรอบนี้นอกจากเขาจะมาเจอผงซักฟอกแล้ว ยังมาเจอเส้นก๋วยเตี๋ยวกันด้วยนะ ตอกย้ำความดังหนักเข้าไปอีกทำเอาคนจีนงงไปหมดว่าท่านเปาชิงเทียนของพวกเขา อะไรมันจะได้รับความนิยมในประเทศไทยมากมายขนาดนั้น และชาวเน็ตจีนก็แห่มาคอมเมนต์กึ่งงงกึ่งฮาใต้สินค้าของท่านเปากันเพียบ เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาคอมเมนต์ว่าอะไรกันบ้าง คนแรกก็แซวว่านี่แสดงว่าของพวกนี้ไม่ใช่ของปลอม ถ้าเป็นของปลอมจะต้องโดนท่านเปาจับตาดูแล้วก็โดนลงโทษแน่ๆ เม้นต่อไป ประเทศไทยเป็นประเทศที่คนจีนประสบความสำเร็จมากที่สุดนะ คนต่อไปนะคะ นี่แสดงให้เห็นว่าผู้คนทั่วโลกสนับสนุนความยุติธรรมและความเป็นธรรมนะ คนต่อไปเล่าว่า ตอนนั้นฉันกำลังนั่งแท็กซี่ไปภูเก็ต มีผู้ชายไทยคนหนึ่งพูดภาษาจีนได้คล่องปลอเลย เขาเล่าว่าเขาเรียนภาษาไทยมาจากการดูซีรีส์เรื่องเปาบุ้นจิ้นนะ เม้นต่อไป ผมสนใจอยากดูโฆษณาผงซักฟอกตราเปาบุ้นจิ้นมากเลย เพราะว่าโฆษณาของไทยอ่ะมันน่าตื่นเต้นมาก คนต่อไปนะคะ ในประเทศไทยอ่ะละครโทรทัศน์ของเปาบุ้นจิ้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็เลยตีพิมพ์หัวของท่านเปาลงบนบรรจุภัณฑ์ของพวกเขา เพื่อพิสูจน์ว่าสินค้าเป็นของแท้และมีมูลค่า คนต่อไปก็บอกว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกนี่ ขนาดนายกหญิงคนปัจจุบันของประเทศไทยยังมาจากกวางตุ้งเลย คนต่อไป ท่านเปาไม่มีการรับรองในประเทศตัวเอง แต่เขากลับได้โปรโมทสินค้าในต่างประเทศซะงั้น คนต่อไปบอกว่าเพราะประเทศไทยเป็นรัฐบริวารของจีนไง แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าต่อให้เป็นรัฐบริวารแล้วไงอ่ะผู้อพยพผิดกฎหมายก็ยังต้องถูกเนรเทศออกมาอยู่ดี คนต่อไปนะคะ ที่เวียดนามก็มีแบบนี้เหมือนกันนะ รู้สึกว่าเหมือนในหลายๆประเทศเปาบุ้นจิ้นเหมือนเป็นเทพเจ้าเลย คนต่อไปบอกว่าเพราะว่าคนไทยรักความยุติธรรม คนต่อไปท่านเปาคงไม่คิดมาก่อนหรอกว่าเขาจะมีแฟนคลับชาวต่างชาติมากมายขนาดนี้ คนต่อไปก็มาตั้งข้อสันนิษฐานได้ถูกเป๊ะเลยว่าบางทีละครโทรทัศน์เรื่องนี้อาจไปโด่งดังมากที่นั่นแล้วก็มีอิทธิพลไปทั่วประเทศไง เม้นต่อไปก็มาเอาฮาว่ากลายเป็นผู้ควบคุมเส้นก๋วยเตี๋ยวของประเทศไทยไปซะแล้ว คนต่อไปก็แนบรูปมาพร้อมบอกว่าที่เกาะสมุยก็มีกวนอูด้วยเหมือนกัน เม้นต่อไปฉันเคยดูหนังเรื่องหลานม่ามีซีนที่พูดถึงเปาบุ้นจิ้นด้วยนะ คนต่อไปเล่าว่าเมื่อประมาณ2 ปีก่อนฉันหลงรักดาราไทยคนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ฉันลืมชื่อเขาไปแล้วแต่เขาคือคนที่เล่นภาพยนตร์เรื่อง The Young Gangster Fall in Love with Me เขาบอกว่าเขาชอบเปาบุ้นจิ้นเวอร์ชั่นสมัยก่อนมากๆหลังจากนั้นฉันก็ค้นพบว่าคนที่เล่นเรื่องเปาบุ้นจิ้นเวอร์ชั่นเก่าก็ไปติดตามดาราคนนั้นบนเว็บของเขาเหมือนกันและเธอก็มาแก้ใต้คอมเมนต์ตัวเองว่าโอเคฉันจำผิดเขาชอบจันเจ้าต่างหาก คนต่อไปผมจำได้ว่าคนที่เล่นเป็นพระถังซัมจั๋งในเวอร์ชั่นพ.ศ. 2529 เขาเคยบอกว่าตอนที่เขาไปเที่ยวประเทศไทยอ่ะเขาไปซื้อพระเครื่องมาแต่พอส่องดูใกล้ๆดันกลายเป็นหน้าตัวเองซะงั้น เม้นต่อไปได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยแล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าแล้วควรจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ใครอ่ะนี่ไม่ได้ถามเพื่อเจตนาอื่นนะแค่อยากรู้เท่านั้นเอง เม้นต่อไปบอกว่าเพราะวัฒนธรรมจีนได้รับความนิยมอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนต่อไปเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ฉันยังเป็นเด็กคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เวียดนามมีการประท้วงต่อต้านเจ้าหน้าที่ทุจริตพวกเขามีการชูรูปเปาบุ้นจิ้นเวอร์ชั่นไต้หวันกันด้วยนะ คนต่อไปก็สงสัยว่ารัฐบาลของไทยอ่ะเขาไม่สนใจการลุกลานทางวัฒนธรรมของต่างชาติหรอ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าประเทศไทยเคยมีกษัตริย์เป็นคนจีนด้วยนะและประเทศไทยเองก็ได้รับอิทธิพลทั้งจากวัฒนธรรมจีนแล้วก็อินเดียด้วย เม้นต่อไปทำไมถึงชอบดูเปาบุ้นจิ้นกันขนาดนั้นน่ะฉันไม่เข้าใจเลย แล้วก็มีคนมาเม้นตอบว่าคงเพราะสีผิวใกล้เคียงกับพวกเขาละมั้ง คนต่อไปคนไทยอ่ะชอบหนังเรื่องเปาบุ้นจิ้นมากๆเมื่อก่อนเนี้ยในทีวีเปิดเรื่องเปาบุ้นจิ้นกันแทบทุกบ้านน่ะเดี๋ยวนี้ถ้าไปตามหมู่บ้านใดสักหมู่บ้านหนึ่งก็คงจะมีผู้สูงอายุสักคนสองคนชอบดูหนังเรื่องนี้แหละ คนต่อไปบอกว่าพวกเขาชอบดูเรื่องเปาบุ้นจิ้นฉันเคยไปไทยเมื่อปี 2017 เพื่อนคนไทยของฉันน่ะยังดูหนังเรื่องนี้ในโทรศัพท์มือถืออยู่เลยเธอบอกว่าดูมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ยังคงชอบดูอยู่ เม้นต่อไป ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะฉันคิดว่าคนไทยถือเป็นกลุ่มคนที่มีคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะ เม้นต่อไปนะคะ ฉันเคยไปนวดที่เชียงใหม่ ผู้หญิงคนที่นวดให้ฉันน่ะ นวดไปดูเปาบุ้นจิ้นไป คนต่อไปก็มาสงสัยว่าเป็นเพราะสีผิวหรือเปล่าที่ทำให้พวกเขารู้สึกใกล้ชิดกัน คนต่อไป ตอนที่ฉันไปทำงานในภาคอีสานน่ะ นักเรียนทุกคนรู้จักเปาบุ้นจิ้นกันหมดเลย ฉันคิดว่าชาวจีนโพ้นทะเลได้รับอิทธิพลมาจากละครแล้วก็ทีวีแหละ คนต่อไปนะคะ ใครที่ดูโฆษณาของไทยบ่อยๆ จะรู้กันดีว่ามีอักษรจีนโบราณอยู่ในนั้นมากมายเลย เมนต่อไป ฉันเคยเจอผงซักฟอกเปาบุ้นจิ้นในตลาดมือสองในประเทศไทยด้วย แต่มันเป็นตลาดประเภทขายของเก่านะ คนสุดท้ายบอกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะมีคนจีนเป็นระดับเจ้าของบริษัทอยู่มากมาย สิ่งต่างๆที่ชาวจีนผลิตขึ้นก็มีสินค้าทางวัฒนธรรมจีนอยู่บ้าง มันก็เป็นเรื่องปกตินะ เป็นไงบ้างคะกับคอมเมนต์ของชาวจีนที่มีต่อความดังของเปาบุ้นจิ้นในประเทศไทย หลายคนก็ดูเซอร์ไพรส์มาก แต่หลายๆคนก็ดูเหมือนจะรู้กันอยู่แล้วอะนะ และแอดเองก็คิดว่าตั้งแต่ Gen Y ไปจนถึงรุ่น Baby Boomer ก็คงจะไม่มีใครไม่รู้จักเปาบุ้นจิ้นกันแล้วเนาะ เพราะตอนนั้นมันดังมาก ดังแบบทั่วบ้านทั่วเมืองเลยจริงๆ และทุกคนล่ะคะ มีใครทันเปาบุ้นจิ้นตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกกันบ้างไหม คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า